ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้เราได้รับโอกาสอันดียิ่งทีเดียวนะว่าเราได้มาอยู่ที่วัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นเองนะคะและเราก็ได้โอกาสที่มากราบนมัสการท่านเจ้าคุณอาจารย์ค่ะพระสุธีธรรมานุวัตร
ขอเจริญพร ดร.ใจตนะศรีวังพลผู้ดำเนินรายการ ชีวิตไม่สิ้นหวังทางไทย ช่องสาม ขอเจริญพรญาติโยมที่ชมรายการทุกท่าน ในวันนี้ รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้นำท่านทั้งหลาย มาชม วัดพระเชตุพน ซึ่งถือว่าเป็นวัด ประจำรัชกาลที่หนึ่ง เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเอกอุ <coughs> โดยเฉพาะ วัดพระเชตุพนนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ในนี้เราจะไม่เล่าประวัติศาสตร์เนื่องจากว่ามีเวลาจำกัด เราจึงนำท่านทั้งหลาย มาที่ วิหารพระนอน ซึ่งดร.จตนะจะเห็นว่าความงดงาม พระนอนเนี่ย ความยาวจาก พระเศียรเนี่ยถึงพระบาทเนี่ยสี่สิบหกเมตร
โอ้เจ้าค่ะ
นะป่าสี่สิบหกเมตร แล้วก็จาก พระพักเนี่ย ตั้งแต่ข้างล่างถึงพระพักสิบห้าเมตร เป็นสิบห้าเมตรเป็นความยาวที่ว่า สวยงามที่สุด
เจ้าค่ะ
แม้แต่ตอนที่ท่านประธานาธิบดีบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐแห่งอเมริกาแล้วก็คุณฮิลลารีคลินตันสมัยนั้น
เจ้าค่ะ
ซึ่งอาตมาได้พานำชม
เจ้าค่ะ
ก็ประทับใจ
เจ้าค่ะ
ในความงดงาม ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมความงามพระนอนเนี่ย ทุกท่านก็ประทับใจในความงาม
เจ้าค่ะ
ทีนี้ว่า พระนอนเนี่ย มีความสำคัญยังไง นะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้าง พระนอนไว้เนี่ย นะจุดประสงค์ ที่อาตมามอง และพิจารณาเอง นี่เป็นความเห็นของอาตมานะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ศึกสงครามมาก
เจ้าค่ะ
สมัยที่สองก็เพลาลง แต่ว่าสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยเป็นสมัยที่การค้าขายเนี่ย รุ่งเรืองที่สุด
เจ้าค่ะ
ติดต่อกับจีนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราจะเห็นว่าเข้ามาวัดโพนี้จะมีศิลปะจีน
อืม
มียักษ์จีนมีอะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ
การค้าเจริญรุ่งเรือง พระองค์ก็เลยสร้างพระนอนเนี่ย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าราชการของพระองค์เนี่ย มีความสุข
อ๋อ จึงเป็นพระนอน
ประชาชนอยู่ดีกินดี
เจ้าค่ะ
นอนหลับสบาย
อ
นี่นี่นี่มองในแง่ของ
ืม
นี่นี่นี่มุมมองอาตมานะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดร.จตนะเรามามองมุมมองของ หลักของโหราศาสตร์
เจ้าค่ะ
วันนี้ก็พูดทั้งหลายหลัก หลักโหราศาสตร์บอกว่า
<chuckles> เจ้าค่ะ
พระนอนเนี่ย มันเป็น เป็น พระประจำวันดาวอังคาร
อืม
คนที่เกิด ดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงเจ้าโทสะ
เจ้าค่ะ
ขี้โกรธ
อ๋อ
คนเราว่ามันโกรธแล้วเนี่ย มันจะทำยังไงดร.จตนะให้มันสงบ
อา
นอน
ก็ <chuckles>
เพราะฉะนั้นอิริยาบถทั้งสี่เนี่ยยืน เดินนั่งนอนเนี่ย
อืม
หมอก็บอกว่าต้องให้สมดุลกัน
อ๋อ
นอนมากก็ไม่ดี
เจ้าค่ะ
เดินมากก็ไม่ดี
อา
ยืนมากก็ไม่ดี
เจ้าค่ะ
แต่เราสังเกตไหมว่าดร.จตนะว่ายืน เดินนั่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราสามารถบังคับได้
เจ้าค่ะ อา ใช่ ๆ เจ้าค่ะ
แต่นอนเนี่ยเราบังคับไม่ได้
ปล่อยไปตาม
นอนบังคับไม่ได้บางคนก็นอนกรน
<chuckles> เจ้าค่ะ
บางคนก็นอนผ้าหลุดลุ่ยดังนี้เป็นต้น
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ย คนที่มาไหว้พระนอนเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอังคารเป็นเจ้าโทสะ เพราะฉะนั้น โทสะนี่โกรธ
เจ้าค่ะ
นี่เข้าหาหลักธรรมะแล้ว
เจ้าค่ะ
นอนแบบแบบที่หนึ่งเรียกว่ากามโภคินะ
เจ้าค่ะ
นอนแบบคนที่บริโภคกามคุณ
นอนท่าไหนเจ้าคะกามโภคิ
นี่ตะแคงซ้าย
อ๋อตะแคงซ้าย
กามโภคีนี่แล้วนอนตะแคงซ้าย
เจ้าค่ะ
ระวังนะนอนตะแคงซ้าย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ประเภทที่สอง เปตตสายยา
เปตะ
นอนแบบเปรต
เปรตเลยนะท่าไหนเจ้าคะ
นอนหงาย
นอนหงายค่ะนอน
คือนอนหงายเนี่ยคนนอนหงายเหมือนคนนอนที่ ไม่ค่อยสุขนอนเป็นทุกข์
อ๋อ
นอนแบบไหนดร.จตนะนอนกายหน้าผาก คือเรียกว่า
เห็น เป็นภาพเจ้าค่ะ
อ่าเปตตสายยา
อ๋อ
เปรียบเทียบ
เจ้าค่ะ
นอนเป็นทุกข์กลุ้มนอนไม่หลับ
เป็นการเปรียบเทียบอื
กายหน้าผากเป็นหนี้เป็นสินเรียกว่านอนแบบเปตตสายยา
ม อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ประเภทที่สาม นอนแบบสีหสายยา
อ่า
นอนแบบราชสีห์
เจ้าค่ะ
นี่แหละที่วัดโพเรียกว่าพุทธสายญาติ
อ๋อนี่
นอนที่เท้าขวา
เจ้าค่ะ
เลื่อมเท้าซ้าย
เท้าขวาเหลื่อมเท้าซ้าย
นอนแบบราชสีห์ไง
เจ้าค่ะ
คือนอนแบบไหน นอนแบบคนที่มีสติ ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา
อืม
นี่ก็เรียกว่า นอนแบบ สีหสายญาติ
นี่ค่ะ
ทีนี้พระบาทเนี่ยเท้าขวาเรื่อมเท้าซ้าย ด็อกเตอร์จตนะสังเกตเห็นไหมว่า พระนอนวัดโพเนี่ย
เจ้าค่ะ
พระบาทเสมอกัน
เจ้าค่ะเสมอกันเลย
อ่า
เจ้าค่ะ
ไม่ถูกต้องตรงตามตำรา
อืม
แต่อันนี้เป็นเรื่องของ ปฏิมากร
อ๋อเจ้าค่ะ
ปฏิมากรรม สาเหตุของวัดโพนี่เท้าขวาไปเลื่อมเท้าซ้ายเพราะอะไร เพราะข้างหลังฝาพระบาทนั้นมีภาพ พุทธมงคลร้อยแปด
อ๋อ เข้าใจเจ้าค่ะ
ถ้า สร้างถ้าถ้าไม่เสมอกันแล้วมันไปทำพุทธบาทมงคลร้อยแปดไปได้
อ๋อเป็นเหตุผลในการที่จะนำ
ตอนนี้กำลังซ่อม อันนี้อาตมามองว่าที่ พระบาททั้งสองเสมอกันเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันเกี่ยวกับการก่อสร้างไอ้อาตมาว่าปฏิมากรแต่ว่าตามตำราแล้วเนี่ยต้องเท้าขวาเหลื่อมเท้าซ้ายนอนเป็นราชสีห์ซ่อนหางไว้
เจ้าค่ะ เหลื่อมเท้าซ้าย เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีสติตื่นรู้เสมอเรียกว่า
อืม
แบบ สีหสายยา
อ๋อ
ผู้ที่ ปฏิบัติธรรม
เหมือนสำรวมระวัง
นั่นแหละแน่นอนมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่เสมอ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ประเภทที่สี่ เรียกว่าตถาคต สายยา
ตถาคตไสยา
คือแบบนอนแบบพระอรหันต์
อ๋อ
นี่คือการนอนสี่แบบและอีกอย่างหนึ่งก็ พุทธไสยญาติเนี่ย ของวัดโพเนี่ย นะดร.จตนะ มันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ก็คือ สัญลักษณ์ของความสงบ ดร.จตนะ
เจ้าค่ะ
ปางเนี่ยเป็นปางพุทธปรินิพพาน ที่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะปรินิพพาน ซึ่งพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน เป็นปัจฉิมวาจาว่า ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเนี่ยมีความเสื่อมเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงทำหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท สรรพสิ่งอยู่แค่วิบัติ สรรพสัตว์อยู่แค่ตาย สูทั้งหลายอย่าประมาท เกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ควรถาม
อืม
ควรตั้งคำถามใหม่ว่าจะอยู่เพื่ออะไร
โอ้เจ้าค่ะ
อย่างดร.จตนะเนี่ย ทำรายการอยู่เนี่ยช่วยเหลือเด็กจิตอาสาเนี่ย เราจะอยู่เพื่ออะไร
เจ้าค่ะ
เราจะอยู่เพื่อ โลก อยู่แค่ตายอยู่ได้ทุกคน ไม่ต้องดิ้นรนทุกคนมันก็อยู่ได้ เพราะยังไงทุกคนมันต้องตาย ท่านจึงบอกว่า สิ่งที่ได้มาคือความเฒ่าชรา แต่สิ่งที่เราจะต้องแสวงหานั้น คือคุณค่าของชีวิต เพราะชีวิตที่ที่จะมีความหมายเนี่ยชีวิตอยู่ที่ว่าเราจะอยู่เพื่ออะไร
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ถามว่าเกิดมาทำไม
อืม
ไปถามเราก็ไม่รู้เลยว่าเกิดมาทำไม
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องมาตั้งเป้าหมายว่าเราเนี่ย จะอยู่เพื่อตัว หรือว่าเราจะอยู่เพื่อใคร เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าเกิดมาเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ย เราต้องอยู่สี่ระดับหนึ่ง อยู่เพื่อครอบครัว สร้างครอบครัวช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือญาติมิตรสอง อยู่เพื่อสังคม อย่างดร.จตนะทำรายการอยู่เนี่ยอยู่เพื่อสังคม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สาม อยู่เพื่อประเทศชาติ
เจ้าค่ะ
สี่ อยู่เพื่อโลก เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ย สี่อย่าง
กับสิ่ง
อย่างน้อยเนี่ย
ที่
เราจะต้องทำได้สักอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
อยากบอกว่ามี
น้อยสุด ต้องอยู่เพื่อครอบครัว
เจ้าค่ะ
แต่ทำได้เพื่อสังคม
มีทางให้
ทำได้เพื่อประเทศชาติทำได้เพื่อโลก
ก้าวเดิน
ถ้าสี่อย่างเกิดมาแล้วทำไม่ได้ ภาษาพระก็เรียกว่า โมฆะ
ท้อ
ชีวิต
ความหวัง
ชีวิตที่ไร้ประโยชน์
อย่าแพ้
ขอเจริญพร
อย่าแพ้ใจตัวเราเองชีวิตไม่สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็ กำลังใจ